วันนี้มีคุณลูกค้าได้นำ iPhone สิบหก Pro นะครับ ตัวนี้เป็นสีไทเทเนียมธรรมชาตินะครับผมก็ลูกค้าแจ้งมาว่าได้ทำตกกระแทกมาในส่วนของฝาหลังก็แตกตามระเบียบเลยนะครับ ใส่เคสก็ไม่อยู่ครับอาการนี้ โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนในส่วนของฝาหลังนะครับผมตามไปดูกันเลยครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นฝาหลังที่ทางร้านใช้นะครับนี่นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าฝาหลังใหม่เดี๋ยวเราก็จะเอาในส่วนของฝาหลังใหม่เนี่ยมาใส่เข้ากับบอดี้จะสังเกตได้เลยว่ารุ่นนี้แกะฝาหลังง่ายมากเลยนะครับโอเคก็ด้านหลังของ iPhone สิบหก Pro นะครับจะสังเกตได้เลยนะครับว่ารุ่น iPhone สิบหก Pro นะครับแบตเตอรี่ของเขานะครับจะหุ้มไปด้วยอลูมิเนียมนะครับซิงค์รุ่นนี้นะครับจะมีตาโลโก้ Apple แล้วนะครับผมปกติทุกรุ่นไม่มีนะครับ ผมได้แกะในส่วนของฝาหลังเก่าออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการใส่ในส่วนของฝาหลังใหม่เลยครับแกะง่ายนะครับรุ่นนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิป เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ในส่วนของกาวกันน้ำไม่ต้องกลัวนะครับที่ร้านนะใส่ให้ทุกตัวเลยนะครับ โอเคก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการอัดในส่วนของกระจกฝาหลังนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่อัดอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้กาวขอบมันมีรอยอ้าขึ้นมาได้นะครับที่ร้านก็จะใช้อุปกรณ์เครื่องมือมาตรฐานเลย เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนในส่วนของฝาหลัง iPhone สิบหก Pro นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่พบเจออาการฝาหลังแตกแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะครับร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามโซนเซ็นทรัลนะครับผมส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามาซ่อมกับทางหน้าร้านก็สามารถจัดส่งเครื่องมาได้นะครับไม่ว่าจะส่งทางไปรษณีย์เคอรี่แฟลตเอ็กเพรสนะครับผมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ